ครับสวัสดีครับสยามนิสสันเซลล์สาขาปุณณวิถีนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมสุรัตน์พรหมวิจิตรนะครับจะเป็นผู้นำเสนอในส่วนของรถยนต์นิสสันเทอร่ารุ่น E นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ limited มากเลยนะครับเป็นรุ่น standard ตัวเริ่มต้นนะครับ ก็สำหรับนิสสันเทอร่ารุ่น E นะครับมาพร้อมกับนี่นะครับ ยังคงเป็นไฟหน้า LED นะครับไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์ 4 ดวงนะครับเป็น Quad Eye LED แล้วก็ไฟนะครับจะเป็น Signature Light มาให้เลยนะครับจากโรงงานนะครับตัวนี้นะครับ เป็นไฟแบบ Signature Light มาให้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบเตือนก่อนการชนนะครับ ระบบเรดาร์เตือนก่อนการชนด้านหน้าก็ยังคงมีให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีระบบตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวตัวนี้เรามีไฟตัดหมอกด้านหน้าให้นะครับ นะครับ ก็สิ่งที่จะแตกต่างกับรุ่น VL นะครับ ตอนนี้ก็คือจะไม่มีในส่วนของกล้องมองภาพรอบทิศทางนะครับ จะไม่มีนะครับ ในส่วนของล้อนะครับ ก็ยังคงเป็นล้ออัลลอย ขนาด 18 นิ้วเหมือนเดิมนะครับ เป็นล้ออัลลอย นี่นะครับ เป็นล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วมาพร้อมกับดิสเบรกนะครับ ดิสเบรกนะครับ นี่นะครับ พาดูรีวิวรถครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หน้าดิสหลังดัมนะครับ เฉพาะรุ่น E เนี่ยจะเป็นแบบดรัมเบรกนะครับ โอเคนะครับ มาดูไฟท้ายครับ ไฟท้ายก็ยังคงเป็น LED เหมือนเดิมนะครับ สปอยเลอร์จากโรงงานมาให้นะครับ สปอยเลอร์จากโรงงานมาให้นะครับ ก็มีเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดมาให้ด้วยนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ลำโพง 6 ตำแหน่งนะครับ ลำโพงจะเป็น 6 จุด จะแตกต่างกับของรุ่น VL นะครับ แล้วก็ ในส่วนของภายในนะครับ มาดูภายในกันนะครับ ครับผมสำหรับภายในนะครับ ภายในของรถยนต์นิสสันเทอร่านะครับ รุ่น E นะครับ ก็จะเป็นจอประมาณนี้ครับ ครับ ก็จะมีจอนะครับ จอขนาด 7 นิ้วนะครับ มีจอขนาด 7 นิ้ว แล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียงเนี่ยนะครับ ก็ยังมีรองรับในส่วนของกล้อง มองภาพด้านหลังนะครับไม่เข้าเกียร์ R นี่นะครับ เป็นกล้องมองภาพด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัว E นะครับ ก็ยังจะมีในส่วนของ Apple CarPlay นะครับ เชื่อมต่อ ตัว Apple CarPlay ได้นะครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่า หน้าตาของเมนูก็จะแตกต่างกับตัว ของรุ่นที่เป็นรุ่น VL นะครับผม นะฮะส่วนภายในก็จะมีที่แตกต่างกันอีกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ระบบแอร์นะครับ แอร์ก็จะเป็นแบบ manual นะครับ ระบบแอร์เป็นแบบ manual แล้วก็ตัวเบาะครับนี่ครับนี่ครับตัวเบาะก็จะเป็นแบบเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าสีสไตล์สปอร์ตนะครับ เป็นเบาะผ้า ด้ายสีขาวนะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัว E นะครับ ตัวพวงมาลัยก็จะแตกต่างกับรุ่น VL นะครับ ตัวพวงมาลัยก็จะไม่มีระบบ Cruise Control นะครับ แต่ว่ายังมีคำสั่งด้วยเสียงนะครับ มีในส่วนของ multifunction ตรงนี้ให้นะครับ สามารถปรับดูจอได้นะครับนี่นะครับดูสามารถปรับที่จอแสดงข้อมูลการขับขี่ได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ปุ่มปรับในส่วนของปุ่มปรับพับเบาะไฟฟ้า ปุ่มปรับพับเบาะด้านหลังก็ยังมีให้นะครับ เป็นปุ่มปรับ แบบ one touch ตรงนี้นะครับ สามารถกดแล้วก็ปรับพับเบาะก็ยังมีให้นะครับ นี่คือ Terra รุ่น E นะครับผมก็ภายในก็จะมีกระจกเป็นธรรมดานะครับ ประมาณนี้ นะครับผม ก็ตัวนี้นะครับ ราคานี่ก็อยู่ที่ 1,199,000 บาทนะครับผมก็เป็นตัวเริ่มต้น standard ของนิสสันเทอร่ารุ่น E นะครับผมครับ